พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับ พวงละ20ครับ วันนี้ก็ขายเกือบหมดแล้วนี่ ลองโทรหากิฟดูว่าเขาทำอะไรอยู่ ทำไมไม่รับสายเนี่ย ขายต่อดีกว่า พวงมาลัยครับวันนี้วันพระพวงละ20ครับขายถูกๆครับ พวงมาลัยไหมครับ
เสียงเหมือนสามีฉันเลยอะ
วันนี้วันพระ
หรือว่าจะเป็นเขา
ขายถูกๆครับพวงละ20 บาทครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับ พวงมาลัยครับ
สามีฉันจริงด้วยอะ
พวงมาลัยไหมครับ
คุณ อย่าบอกสามีฉันนะ
วันนี้วันพระขายถูกๆครับพวงละ20
ได้
บาทครับ พวงมาลัยครับ ขายถูกๆเลยครับพวงมาลัยครับ สวัสดีครับพี่พวงมาลัยไหมครับใส่ไว้ในรถก็ได้นะครับ
ไม่เอา ฉันไม่ชอบไปขายที่อื่นไปสกปรก
พี่ผู้หญิงสนใจไหมครับเดี๋ยวผมลดให้
เฮ้ย ก็บอกไม่เอาไงไปขายที่อื่นแล้วก็อยู่ให้ห่างรถฉันด้วย ไป
ครับ ขอโทษครับ
ไปแล้วคุณ
ขอบคุณนะคะ
ดูสิวันนี้ขายได้เท่าไหร่ โห ถ้าขายดีแบบนี้ทุกวันก็ดีสิ กิฟ มาพอดีเลย กิฟรู้ไหมวันนี้พี่ขายหมดเลยนะ และตอนนี้เราก็มีเงินที่จะไปตัดชุดรับปริญญาของกิฟแล้ว
โหพี่เล่นตลกอะไรของพี่เนี่ยเงินแค่เนี้ยก็คงซื้อได้แค่ของในตลาดแหละฉันไม่ใส่ชุดที่ซื้อในตลาดหรอกนะ ฉันเรียนจบกฎหมายฉันต้องใส่ชุดที่ดีๆหน่อย อ๋อแล้วอีกอย่างอ่ะฉันทำงานแค่1 วันนะ ได้เงินมากกว่าพี่ทั้งเดือนอีก
ที่พูดแบบนี้หมายความว่าไงแต่งานที่พี่ทำมันก็เป็นงานที่สุจริตนะเงินที่เราใช้จ่ายอยู่ทุกวันมันก็เป็นเงินที่พี่ขายพวงมาลัยมา
พอ ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อ๋อแล้วอีกอย่างคืนนี้พี่นอนตรงนี้นะฉันไม่อยากให้พี่เข้าใกล้ฉัน
กิฟ กิฟ เป็นอะไรของเขา
เนิ่น มึงรู้ปะ เมื่อวันก่อนอ่ะกูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง โคตรน่ารักเลย
จริงเหรอพี่ พี่จีบสาวเก่งนี่ว่างๆสอนผมหน่อยสิ
เอางี้นะเว้ยเนิ่น ถ้าเองมีเงินอ่ะ ผู้หญิงที่ไหนเขาก็มองเองทั้งนั้นแหละ
โอเคพี่
เฮ้ย นั่นมันแฟนของผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า
พี่ครับพวงมาลัยไหมครับ
เท่าไหร่อ่ะ
20 บาทครับ
งั้นเอาพวงหนึ่ง แล้วก็ฝากเอาไปให้แม่งด้วยนะ
อะไรของเขาอะ
โห บริษัทพี่เนี่ยสวยจังเลยนะคะ พี่เนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ไม่เหมือนแฟนหนูอ่ะขายพวงมาลัยอยู่ข้างทาง
อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอเมื่อวานพี่ก็เพิ่งเจอมาพี่ว่า หนูไปเลิกกับมันแล้วมาอยู่กับพี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่อ่ะ จะดูแลหนูเอง
จริงเหรอคะ งั้นหนูจะไปเลิกกับมันเลยค่ะ หนูก็ไม่อยากอยู่กับผู้ชายจนๆแบบมันหรอกค่ะ
สวัสดีครับบอส
ค่ะ คนนี้ใครเหรอคะ
เออคนนี้คือแฟนผมเองครับผมอยากพามาให้บอสรู้จักแล้วก็พามาให้หุ้นส่วนบริษัทของเรารู้จักด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเติร์ด คุณโจ้ นี่คือหุ้นส่วนบริษัทใหม่ของเรา เขาคือคนที่ขายพวงมาลัยที่ส่งออกต่างประเทศ ผลงานของเขานี่ได้รับผลตอบรับดีมากเลยนะคะ คุณเติร์ดคะ คนนี้ชื่อโจ้ค่ะ เป็นผู้จัดการของบริษัทเราค่ะ
สวัสดีครับ
และคนนี้ก็เป็นแฟนสาวเขาค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
กิฟค่ะ
ยินดีที่ร่วมงานนะครับ ถ้าผมไม่มาวันนี้ ผมก็จะไม่รู้ความจริง แต่ว่า ผมขออะไรบางอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
คือ ผมขอไล่เขาออกครับ
ฮะ
เพราะว่า เขาเป็นแฟนใหม่ของแฟนผม ผมทำงานด้วยกันไม่ได้ คือ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนผมเอง พวกเรายังไม่ได้เลิกกัน และเขาก็มาเล่นชู้กับผู้จัดการของคุณ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่ผมทำธุรกิจนี้ที่ผมไม่บอกเขา เพราะว่าผมอยากเซอร์ไพรส์เขาตอนที่เขาเรียนจบ แต่เขากลับมาดูถูกผมและทำแบบนี้กับผม
คุณโจ้คะ ฉันขอไล่คุณออกค่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทฉันอีกนะคะ มันอาจจะทำให้เสียภาพพจน์ของบริษัทได้ค่ะ
บอสครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลิกผู้หญิงคนนี้ตรงนี้เลยครับ
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
หยุดนะ อย่ามาทะเลาะกันในบริษัทของฉัน ฉันพูดคำไหนคำนั้น ออกไป
แต่บอสครับ
ออกไป ไป
เดี๋ยวก่อน ผมขอฝากพวงมาลัยนี้ ไปให้แม่คุณด้วยนะครับ และคุณเก็บข้าวของออกไปจากบ้านผมซะ เพราะว่าที่ตรงนั้น ผมจะทำเป็นที่รับเลี้ยงหมาจรจัด ออกไปเลยละ